สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของเจดารุ่งเจริญทรัพย์นนทบุรีทุกๆท่านนะคะ ต่อมานะคะ แม่นี้กำไลสีชมพูเบอร์หนึ่งนะคะ คู่เกิดกันกับเจ้าเพชรเมืองกาญนะคะ พี่น้องถ้าพี่น้องท่านใดนะคะ สนใจนะคะอยากได้ไก่สไตล์เชิงชนคลาสสิกนะคะ สมัยใหม่ไปพัฒนาต่อยอดทำสายพันธุกรรมนะคะ เจดาแนะนำตัวเมียคู่เกิดกันกับเจ้าเพชรเมืองกาญเลยนะคะ พี่น้องถ้าพี่น้องท่านใดสนใจอยากขอชมคลิปเจ้าเพชรเมืองกาญนะคะ สามารถติดต่อสอบถามเจดาได้โดยตรงแอดไลน์เพิ่มเพื่อนได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ ศูนย์ หก หก สาม เก้า เจ็ด นะคะ พี่น้องตัวนี้จะเป็นสัญลักษณ์กำไลสีชมพูเบอร์หนึ่งนะคะ คู่เกิดกันกับเจ้าเพชรเมืองกาญนะคะ พี่น้องเป็นทายาทของเจ้าซอยสี่สายพันธุ์ของสามเอี่ยวประจวบบวกกับแม่ซึ่งเป็นลูกสาวลุงเปลี่ยนเซียนก๋อยนะคะ สายของพี่ชไหนดอนเมืองนะคะ พี่น้องถ้าพี่น้องท่านใดสนใจอยากรับไปทำสายต่อยอดพันธุกรรมนะคะ สามารถติดต่อสอบถามเจดาได้โดยตรงนะคะ แม่นี้นะคะ น้ำหนัก เกือบสองกิโลสองขีดนะคะ อายุแปดเดือนนะคะ คู่เกิดกันกับเจ้าเพชรเมืองกาญนะคะ อยากขอชมสไตล์เชิงชนของเจ้าเพชรเมืองกาญ สามารถติดต่อแอดไลน์มาได้เพื่อขอชมคลิปนะคะ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ ศูนย์ หก หก สาม เก้า เจ็ด นะคะนำมาแบ่งในราคาแม่ละ สามพันห้าร้อย บาท ค่าจัดส่งภาคเหนืออีสานกลาง ห้าร้อย ภาคใต้ หนึ่งพัน บาท สนใจอยากปิดการขาย เพื่อรับไปทำสายต่อยอดพันธุกรรม สามารถติดต่อสอบถามเจดาได้โดยตรงที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ ศูนย์ หก หก สาม เก้า เจ็ด ได้เลยนะคะ